นักจิตวิทยาหลายคนเชื่อกันว่าพลังที่สำคัญที่สุดผลักดันให้ผู้ชายทำงานยากๆประสบความสำเร็จได้นั้นคือผู้หญิง ถึงกับมีคำกล่าวว่าเบื้องหลังผู้ชายที่ยิ่งใหญ่นั้นคือผู้หญิง ซึ่งคำกล่าวนี้ก็ไม่มีใครปฏิเสธ กล่าวกันว่าโดยนิสัยสันดานแท้ๆของผู้ชายไม่โลภหรืออยากได้ใคร่มีอะไรมากนัก แต่เป็นพวกบ้ายุบ้ายอ ถ้าทำสิ่งใดแล้วมีผู้หญิงตบมือให้ มีอะไรติดเนื้อติดตัวอยู่ก็ให้รางวัลผู้ชายไปบ้าง ผู้ชายก็จะทำจนตัวตาย หาได้อะไรแก่ชีวิตไม่ ตำนานเรื่องอดัมกับอีฟ ซึ่งปรากฏในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ก็ยืนยันเรื่องนี้อยู่ แม้ในวรรณคดีไทยก็ตาม ก็มีบทร้อยแก้วยอมรับไว้ว่า ที่ขุนนางไทยกระทำฉ้อราษฎร์บังหลวงนั้น หาใช่อยากได้อยากมีอะไรมากนัก แต่ก็มีหน้าที่ต้องหาให้ภริยา ดังปรากฏในเรื่องพระชัยสุริยาว่า หาได้ให้ภริยา โลภาให้บ้าใจ ในเรื่องสามก๊กมีเรื่องเล่าว่า ครั้งนั้นมีขุนนางสองคน คนหนึ่งชื่อริฉุย อีกคนหนึ่งชื่อกุยกี ริฉุยและกุยกีรักใคร่ชอบคอกันมานาน ร่วมแรงร่วมรบกันมาจนในที่สุด ก็สามารถยึดแผ่นดินอำนาจการปกครองของจีนไว้ได้ โดยมีพระเจ้าเฮียนเต้ ซึ่งยังทรงพระเยาว์และไม่มีกำลังอำนาจเป็นพระมหากษัตริย์แต่ในนาม ลิฉุยกุยกีมีอำนาจเด็ดขาด แม้กระทำการอันใดก่อความเดือดร้อนแก่อาณาประชาราษฎร์เพียงใดก็ไม่มีผู้ใดต่อต้าน และทั้งสองรักใคร่กลมเกลียวปองดองกันยิ่งนัก ไว้ใจกันถึงขนาดไปกินข้าวด้วยกัน ไปค้างอยู่ที่บ้านของกันและกันเนืองๆ เมื่อคนชั่วสมานสามัคคีกันเช่นนี้ คนดีก็แทบหมดทาง พระเจ้าเฮียนเต้และขุนนางผู้ซื่อสัตย์มิได้จำนนต่อสถานการณ์ ได้ปรึกษากันหาทางแก้ไขปัญหาอยู่เนืองๆ วันหนึ่ง เอียวปิวกับจูฮีที่ปรึกษาของพระเจ้าเฮียนเต้กราบบังคมทูลว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าโจโฉมีสติปัญญากล้าหาญและมีทหารอยู่ประมาณสามสิบหมื่น ทั้งทหารมีฝีมือเป็นอันมาก บัดนี้เป็นใหญ่อยู่หัวเมืองฝ่ายตะวันออก ถ้าได้โจโฉเข้ามาทำราชการในเมืองหลวง เห็นจะปราบปรามเหล่าศัตรูราชสมบัติได้ บ้านเมืองก็จะอยู่เย็นเป็นสุขสืบไป ครั้นพระเจ้าเฮียนเต้เห็นด้วย เอียวปิวก็ทูลว่า ข้าพเจ้าจะคิดอุบายให้ริฉุยกุยแก่เกิดลบพุ่งฆ่าฟันกัน จึงจะให้มีหนังสือรับสั่งไปหาโจโฉยกทัพเข้ามา จะไปร้างพรรคพวกเหล่าร้ายให้เสียสิ้น พระองค์ก็จะมีความสุขสืบไป และอิวปิวก็กราบทูลพระเจ้าเฮียนเต้ถึงกลอุบายนั้น และเมื่อพระเจ้าเฮียนเต้ทรงอนุญาต อิวปิวก็ดำเนินการทันที สังคมไฮโซในเมืองหลวงของจีนยุคนั้นก็คงไม่กว้างขวางเท่าไหร่นัก ดังนั้นคุณหญิงภริยาของอิวปิวกับท่านผู้หญิงภริยาของลิฉุยกุยกีจึงรู้จักกันดีเยี่ยงภริยาขุนนางใหญ่ทั้งหลาย และย่อมเป็นที่รู้กันว่าภริยาของกุยกีนั้นเป็นคนขี้หึงยิ่งนัก วันหนึ่ง ภริยาอิวปิวก็ไปเยี่ยมภริยากุยกีคำนับกันตามธรรมเนียม ภริยาอิวปิวก็ว่าแก่ภริยากุยกีว่า ข้าพเจ้ารู้กิตติศักดิ์ว่ากุยกีไปรอบรักใคร่กับภริยาลิฉุย เนื้อความทั้งนี้ถ้าลิฉุยรู้เห็นจะทำร้ายแก่กุยกี ท่านจงคิดอ่านห้ามปรามผัวท่านเสียเถิด อย่าให้ทำการสืบไป ซึ่งข้าพเจ้าบอกทั้งนี้เพราะมีใจเอ็นดูท่าน เพียงคำพูดไม่กี่คำ ประโยคของภริยาอิวปิวก็จุดเพลิงเผาเมืองได้ทั้งเมือง ท่านเชื่อไหม ภรรยากุยกีได้ฟังดังนั้นก็ตกใจ ตามประสาภรรยาขี้หึง มาดูกันว่า จะโกรธดังไฟเผาเพียงใด ภรรยากุยกีจึงว่า กุยกีไปหาลิฉุยเป็นอัตรา บางทีไปนอนค้างบ้าง เราคิดว่าเป็นเพื่อนราชการรักกับลิฉุย ซึ่งกุยกีไปทำการรักใคร่ภริยาลิฉุย เรามิได้รู้ หากท่านมีน้ำใจเมตตาบ้างนัก ขอบใจ แต่นี้เราจะหาไม่ให้กุยกีไปหน้าบ้านลิฉุย ภรรยาอิวปิววางเพลิงสำเร็จก็ลากลับไป ปล่อยให้ภรรยากุยกีดำเนินการต่อไปด้วยแรงหึงของตน อยู่มาวันหนึ่ง ลิฉุยให้คนไปเชิญกุยกีมากินโต๊ะ ภรรยากุยกีจึงรู้ อ้อนวอนห้ามว่า ซึ่งท่านจะไปเสพสุราบ้านลิฉุยนั้น ท่านกับลิฉุยแข่งแย่งกันต่างคนต่างถือดีว่าเป็นใหญ่ เกือท่านเสพสุราเมาลิฉุยจะเอายาพิษให้ท่านกิน ท่านก็จะถึงแก่ความตาย ตัวข้าพเจ้าเป็นหญิงจะบายหน้าไปพึ่งผู้ใดได้เล่า กุยกีก็คงเหมือนผมเหมือนท่านที่เป็นชาย ตรงที่ยอมทนการอ้อนวอนจากภรรยายอดรักไม่ได้ กุยกีจึงไม่ไปกินเลี้ยงตามที่เพื่อนชวน ท่านเป็นสามีก็เคยปฏิเสธงานเลี้ยง เพราะภรรยาไม่อยากให้ท่านไปอยู่เสมือนไม่ใช่หรือ ฝ่ายลิฉุยคอยกุยกีอยู่จนเย็นไม่ได้เห็นกุยกีมา จึงเห็นคนเอาโต๊ะไปให้ถึงบ้าน กุยกีนอนหลับอยู่ ภรรยากุยกีเป็นผู้ออกมารับโต๊ะ โต๊ะหมายถึงอาหาร รับไม่ได้รับเปล่าแต่ดำเนินการให้เห็นสมความพูดของนางที่ว่าลิฉุยจะเอายาพิษให้ท่านกินโดยรอบเอายาพิษใส่ลงไว้ในของทั้งปวง ครั้นกุยกีตื่นคนใช้ในเรือนจึงยกโต๊ะไปให้กุยกีแล้วรายงานว่าเป็นอาหารที่ลิฉุยจัดมาให้ ภรรยากุยกี กล่าวว่าของนี้ท่านอย่าเพิ่งกินจงชันสูตรดูก่อนว่าแล้วนางก็เอาอาหารโยนให้สุนัขกิน ปรากฏว่าสุนัขก็ตาย กุยกีเริ่มไม่แน่ใจในพฤติกรรมของลิฉุยแล้วความแคลงใจเริ่มเกิดขึ้นทั้งนี้โดยความคิดของเอียวปิวและภรรยาโดยมีภรรยากุยกีร่วมกระบวนการด้วยอย่างไม่รู้ตัว ตั้งแต่วันนั้นกุยกีก็ไม่ไปกินข้าวที่บ้านลิฉุยอีกเป็นเวลาหลายวัน ครั้งอยู่มาวันหนึ่งออกจากเฝ้าลิฉุยจึงเชิญกุยกีไปปรึกษาราชการณบ้านแล้วลิฉุยจึงชวนกุยกีกินโต๊ะ กุยกีนั้นลืมๆที่เรื่องลิฉุยส่งโต๊ะอาหารมียาพิษให้ตนเองไปแล้วก็กินโต๊ะกับลิฉุยคงถึงคราวบ้านเมืองจะเกิดกิริยุกมังเพราะวันนั้นกุยกีกลับจากกินโต๊ะกับลิฉุยครั้นกลับมาถึงบ้านก็เกิดอาการปวดท้อง ภรรยากุยกีจึงถามว่าเมื่อเวลาออกจากเฝ้านั้นท่านไปไหนมา กุยกีจึงบอกไปว่าไปปรึกษาราชการที่บ้านลิฉุยลิฉุยนั้นให้กินโต๊ะ ภรรยากุยกีตกใจแล้วว่า ข้าพเจ้าเห็นเป็นประจักษ์อยู่แล้วยังขืนไปกินโต๊ะที่บ้านลิฉุยเขามิใส่ยาพิษลงแล้วหรือ ว่าดังนั้นแล้วนางก็เอาอาจมมาละลายน้ำกอกกุยกีเข้าไปกุยกีก็อาเจียนออกมาที่ปวดท้องนั้นก็คลาย ทุกอย่างก็ประจักษ์สมคำภรรยากุยกีว่าลิฉุยคิดร้ายวางยาพิษกุยกีอันที่จริงภรรยากุยกีก็ทำการทั้งนั้น เพียงเพื่อไม่ให้กุยกีไปนอนค้างบ้านลิฉุยเพราะได้มาฟังว่ากุยกีจะไปเป็นชู้กับภรรยาลิฉุยเท่านั้น นางหาได้สนใจผลทางการเมืองที่จะติดตามมาไม่ แต่เหตุการณ์ไม่เป็นเช่นนั้นกุยกีเห็นประจักษ์ว่าลิฉุยคิดร้ายต่อตนก็โกรธคิดว่า เสียแรงเราได้ร่วมคิดจะทำการใหญ่ด้วยกันและลิฉุยไม่ได้ซื่อต่อเราคิดร้ายเราก่อนจำจะคิดฆ่ามันเสียให้ได้ แล้วก็จัดแจงทหารจะยกไปล้อมบ้านลิฉุยแต่ลิฉุยได้ข่าวทันควันพูดกับคนสนิทว่า เราหาความผิดไม่ได้กุยกีบังอาจจะคิดมาทำร้ายเรา เราจะละไว้ไม่ได้ จำจะยกไปจับกุยกีฆ่าเสียให้ได้ก่อน แล้วลิฉุยก็เกณฑ์ทหารจะยกไปจับกุยกีกองทหารของทั้งสองฝ่ายยกมาพบกันริมทางกำแพงเมื่อได้รบพุ่งกันเป็นสามารถและทหารทั้งสองฝ่ายนั้นก็ช่วงชิงทรัพย์สินของอาณาประชาราษฎร์ เรื่องนี้ผู้เขียนที่ผมได้นำมาเสนอนั้นตั้งใจจะเผยแพร่ให้ภรรยาของนายได้อ่าน เพราะท่านได้ฟังว่า มีนักธุรกิจใหญ่บางคนต้องแตกแยกเพราะแรงยุของภรรยาทำให้เกิดกิจการสะดุดและถึงการล้มละลายในที่สุด ถ้าท่านเตือนสามีด้วยรักและห่วงใยก็เป็นเรื่องดี แต่ถ้าท่านเตือนสามีเพราะถูกลูกยุจากภรรยาลูกน้อง ดังภรรยากุยกีก็นับว่าเป็นเรื่องน่าเสียดาย และก็อย่าให้ความหึงของท่านเข้าไปทำลายงานของสามีเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้แต่งครับ